นี่นะครับ เฮาก็สับไป สับไปพี่น้อง โอ้ย สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เขยห้วยเม็กก็สินำสาระดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้เขยห้วยเม็กก็สิพามาเฮ็ดอาหารงัวครับ อาหารเสริมงัวสายขุนเนาะครับเนาะ วัตถุดิบก็คือ นี่ครับพี่น้อง มันสำปะหลังที่ไอ้เขยห้วยเม็กไปขุดมาจากมื้อที่ว่าไปทางป่าอ้อยครับพี่น้อง นี่ครับ หัวใหญ่ๆ นะครับเนาะ ไอ้เขยห้วยเม็กก็สิมาทำการหั่นพี่น้อง หั่นฝานเป็นแผ่นเป็นแผ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มานำมาเบิ่งเลยพี่น้อง ตามเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง ไอ้เขยห้วยเม็กก็สิหั่น <coughs> มันสำปะหลังออกเป็นแผ่นเป็นแว่นแบบนี้เนาะครับเนาะ นะครับเนาะ สำหรับสายขุนนะพี่น้อง เอาให้งัวกินเนี่ย มันก็สิเฮ็ดให้เพิ่มโปรตีนนะครับ เสริมสร้างกล้ามเนื้อ ถึงแม้ว่ามันสิคุณค่าอาหารมันสิอยู่ที่ 3-5% นะครับเนาะ แต่ว่ามันก็ยังดีที่ว่าเฮาเอาวัตถุดิบที่เฮามีอยู่ตามนำไฮ่นำสวนเฮานี่ เอามานำให้ใช้ให้เกิดประโยชน์ครับ นะครับ ถามพี่น้องอาจสิสงสัยว่า ไอ้หัวสดๆ นี่ มันให้งัวกินได้บ่ โอ้ย งัวก็มักครับ งัวไอ้เขยห้วยเม็กนี่ โอ้ย มักกินครับ แต่ว่าให้เฮาให้กินในปริมาณที่มันหลายนี่มันบ่ได้พี่น้อง มันสิเฮ็ดให้งัวนี่ท้องอืดนะครับเนาะ ท้องอืด กินหลายอืดครับ ระบบขับถ่ายบ่เป็นปกติครับ ต้องยากปัวกันอีก ก็เลยต้องหั่นเป็นแผ่นเป็นแว่นนี่เนี่ยไปตากแดดนะครับเนาะ เดี๋ยวไอ้เขยห้วยเม็กสิเอาม้วนนี่ไปตากแดดก่อนพี่น้อง แล้วก็เอาใส่ถุง เอาไปตากแดดก่อน มันที่เฮาสับแล้ว เป็นแผ่น เฮาก็สิมานำมาตากแดดให้แห้ง เอาจักแดดสองแดดพอพี่น้อง นี่นะครับ หลังจากสับแล้วแล้วก็มาตากแดดไว้พี่น้อง อาหารเสริมอีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง สำหรับสายขุนหรือว่าสายเลี้ยงงัวนะครับ คนเลี้ยงงัวอาจจะรู้กันดี ก็คือหยวกกล้วยครับพี่น้อง อันนี้จะบำรุงน้ำนมงัวแม่ลูกอ่อนครับ เฮาเอาต้นกล้วยมาหั่นบางๆ แบบนี้ แล้วก็มาผสมกับ อันนี้ก็สิเป็นฮำนะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาผสมจักหน่อย อันนี้ก็สิบำรุงงัวแม่ลูกอ่อนครับ ให้มีน้ำนมให้ลูกกินครับผม ครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาตากแล้วสองแดดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาทำการเก็บมันที่เฮาตากไว้นี่ใส่สอบไว้ครับ นี่ครับพี่น้อง ลำดับต่อไปเฮาก็เอามันนี่ไปให้งัวเฮาครับพี่น้อง หลังจากตากแห้งแล้วแล้ว เฮาก็เอามันที่ตากแห้งมาให้งัวเนาะครับพี่น้องเนาะ โดยที่เอาผสมกับฮำจักหน่อยพี่น้อง เอาฮำโรยจักหน่อย ใจเย็นลูก ใจเย็นนะครับเนาะ นี่ครับ มา มาลูกมา อันนี้เขยห้วยเม็ก เขยห้วยเม็กบ่ให้กินคู่มื้อเด้อพี่น้อง ให้กินอาทิตย์ละสองเทื่อนะครับเนาะ นี่ครับ เอากับผสมฮำ อ่ะ เอาอีหล่ามา มาพี่ โอ้ ครับ นี่แหละพี่น้อง เป็นการสร้างอาหารเสริมให้สัตว์เลี้ยงของเฮาเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ